น้องตะวันน้องแบมแล้วก็สิทธิโชคพี่เจี๊ยบอมรัตน์ค่ะวันนี้วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ตอนสายๆนะคะพวกเรากำลังร่วมรอผลประกันตัวเก้าคนที่ยื่นไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะแต่ยังไม่ทราบผลวันนี้หวังว่าเราจะได้ทราบข่าวดีค่ะ สำหรับพี่เจี๊ยบการอัดคลิปนี้ยากมากที่จะหาคำพูดอะไรมานะคะก็ได้แต่บอกว่า สิ่งที่นักต่อสู้รุ่นพี่ป้าน้าอาที่ทำทำมา แล้วก็ ทิ้งภารกิจอะไรให้กลายมาเป็นภาระของคนรุ่นน้องๆนี้นะพวกเราก็รู้สึกละอายใจแล้วเราก็ ไม่รู้ว่าเราไม่กล้าพอหรือว่า เอ่อไม่เด็ดเดี่ยว กล้าหาญมุ่งมั่นพอหรือเปล่านะคะ เอ่อทำให้เป็นภาระของน้องๆแต่เชื่อว่าเมื่อน้องๆเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่และหันกลับมามองอ่าสิ่งที่ได้ทำในพศนี้ในวันนี้จะไม่มีคำว่าเสียใจหรือเสียดายเลยนะคะเพราะว่าทุกคนทำสุดกำลังเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้เพื่อคนอื่นเพื่อทวงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เพื่อทวงโครงสร้างที่มัน โครงสร้างยุติธรรมที่มันมันบิดเบี้ยวในสังคมของเรามานานแล้วนะคะเป็นหมุดหมายที่ดีที่เรื่องนี้ได้ถูกขานรับอย่างกว้างขวางแม้กระทั่งคนในวงการแวดวงกฎหมายเองแม้กระทั่งตัวผู้พิพากผู้พิพากษาเองก็ฝากมาบอกว่าสนับสนุนแล้วก็เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องต่างๆของน้องนะคะแล้วก็รวมทั้งในสภาก็มีการได้พูดญัตตินี้เป็นญัตติด่วนเข้ามาในสภาเรื่องสิทธิการประกันตัวค่ะ ก็ถือว่าการต่อสู้ในบทนี้เราประสบความสำเร็จ ด้วยความ อุทิศตนนะคะ เด็ดเดี่ยวกล้าหาญของน้องๆพี่เจี๊ยบอยากให้รักษาตัวแล้วก็ออกมาเจอกันแล้วก็ออกมาสู้กันในบทต่อไป แล้วมองพัฒนาการของ กระบวนการยุติธรรมในประเทศนี้ร่วมกันนะคะ รักษาตัวค่ะแล้วออกมาเจอกันค่ะ